ค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้ะ ค่ะมาบอกสู่ฟังในเรื่องลี้ลับนี่เรื่องต่างๆนี่
โชคให้มาน นี่แม่ใหญ่นี่แหละเราฝัน
อืม
ข่อยบ่ฝันดอกข่อย
ว่า แต่มีคนมาอยู่นี่มีคนเห็นจักคนบ่
อันพวกเขามานอนนี่บ่เห็นผู้ใดว่าอีหยังได้ถามเขาก็บ่มีผู้เห็นอีหยังเด้
บ่มีผู้เห็นบ่มีผู้สัมผัสได้
บ่มีผู้สัมผัสเด้
โอ้
ถามเขาก็นอนซื่อๆบ่มีผู้ใดมาหาเด้
อืม
เฮือนเขาตายเด้อนี่เฮือนมันเด้อนี่นะก็บ่เห็นเขาว่า
อืม
นั่นล่ะ
อืม แสดงว่าบ่มีผู้สัมผัสได้
นี่แม่ใหญ่นี่เราสัมผัสได้นะ
อืม
มันก็มาได้แม่นบ่
ค่ะ
นั่นแหละ
อืมๆ
มันสัมผัสบ่ได้ก็บ่มา
อืม
มันไผก็มา
แล้วเพิ่นก็บ่มีลูกมีเต้าเลย
เขามานอนอยู่นี่มันหลายครัวอยู่เด้
อา
ถามเขาก็บ่ฝันอีหยังซะเขาว่าบ่เห็นหยังหั่นนะ
ค่ะ อ้อๆๆให้ว่ามิดซีรีส์ไปเลย
มิดสิดีไปเลย
อืมๆ
ถามมาได้ข่อยนะก็กลายมาค่ำๆมืดๆข่อยก็ถามบอกเลขนะเด้อเขาก็ว่า
ว่า
เขาบ่ฝันหยังวะ
เออ
บ่ฝันเห็นมันนะ
ค่ะ
ถ้าแม่ใหญ่นี่เราก็
อืม
นั่นเนาะมันจะบาด
เออผู้เพิ่นสัมผัสได้เดะ
แม่น
มันสิบ่คือซุมบ่สัมผัสได้ก็ขนาดย่างสวนกันก็บ่เห็นเดะ
บ่
เว้าเพิ่นพาเพิ่นเจ้าบาดนี่เนาะ
อา ค่ะเออ
เต็ม
อืม
เต็มจังไดตีปูเพิ่นมา
ค่ะ
ขันก็เต็ม
อืม
บักหลอดอิหยังก็เต็ม
อืม อืมๆ
เอาฝากแม่ไว้ก่อน
ค่ะอืม
นั่นจะอยู่ได้ไปเป็นก็จังเอาไป
อืม
ให้เพิ่นถือเพิ่นน้องจะไปได้สองคืนสามคืนนี่เนาะเพิ่นว่าไก่มือจังมายาม
จ้ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จังมาหาเจ็บป้มให้เพิ่นว่า
อืม ค่ะ
อันภูมิดีก็ว่าได้เนาะให้อีหลีเด้
อืมๆ เดี๋ยวพอดีล่ะกะว่าวันที่30ฮึเช็กดูนัดจิตสัมผัสเช็กดูว่าวันที่30ตรงกันกับวันหยัง
วันหยังเฮาก็บอกครูได้ดอก
เอาโทรศัพท์มาเบิ่งดูล่ะลูกอือ อืม
วันที่30มันตรงกันกับวันพุธ
โอ้
วันพฤหัสข่อยวันที่1น่ะข่อยจะได้ไปผ่าตาข่อย
โอ้วันที่30นี่เราตรงกับวันพุธซั้นวันพุธเราก็ไปหาครูบาเพิ่นตั่ว
30 มันมี 30 วันบ่แม่นบ่
ไปตัว
เนาะวันพุธเนาะ
เดือนนี่มันมี30วันได้บ่แม่นบ่
อืมเดี๋ยวนี้มี 30 วัน
แม่นแม่น
นั่นแหละก็พอดีวันที่
อ้าวเราก็ต้องไป30วันนี้เราต้องไปแต่ 29
30นี่มันก็ถือวันพุธวันพฤหัส
30ก็ได้เนาะที่1ค่อยออก
วันที่ 1ข่อยจะไปลอกตานี่
เออๆ โอ้ๆ
วันพฤหัสเด้นี่ข่อยไปลอกตา
อัน
อืม
หมอนัด
30 ก็ได้เนาะแม่เนาะ30
30มา 30
ว่าหันก็เป็นหยังล่ะก็ว่าได้คักอยู่ไปซื้อ6 6 5 6 4 6 4อยู่กับ
อืม
ข่อยฝันหยังบอก
บ่ซื้อดวง
อืม
ข่อยฝันอันเห็นอันแม่ยิ่งผู้หนึ่งจูงมอเตอร์ไซค์จูงมานะ
อืมๆ ค่ะ อืม
จูงฝันจูงมาก็อยู่บ้านนี่แหละฝันจูงมอเตอร์ไซค์มันจะว่าเป็น7447บ่ข่อยว่าจูงนะ
ค่ะ จ้ะ โอ้จูงแม่นบ่แม่
จูงบ่ขี่บ่ขี่ขี่บ่เป็นผู้นี่ขี่บ่เป็นแต่ว่าจูงนะ
บ่ขี่ อา ค่ะแต่เก่านี่เป็นลัทธิที่แม่ฝันนี่ฝันแม่นบ่
นั่นแหละ อันนั้นจูง อันนั้นฝันว่าอันจูงคือจังจันจังสิแม่นบ่แม่ยายจันจังสิฝันนี่มันสิเป็น7ซุเทื่อนะ
ค่ะอืม
นั่นแหละ อันนี้จูงก็ยันเป็น7นะ 7447 จ้ะ
7 74 47 อืม ก็ลองเอาว่ามันก็ตรงกันกับของยายเด้
แม่
ก็สิเข้ากันแต่เนาะ
นั่นแหละ
เข้ากันกับของยาย
เอาคือจูงมาแท็กซี่คือบ่ขี่เอาก็เลยว่าขี่บ่เป็นนะ
ค่ะ
เอาแต่ขี่อันแต่จูงเอาเนาะก็เลยว่านะ
อืมค่ะ
อันฝันเห็นแม่ยายจันชื่อจันชื่อหยังนี่มันสิเป็น7447แล้วนะ
แม่นบ่แต่เก่าลัทธินี่คือว่ามาแท้ๆแม่นบ่แม่บ่พลาดเลยตัวนี้
แม่ฝัน จ้า จ้า จ้า
อืมก็ลอง
บ่ฝันเหิงก็ได้ล่ะเช้าก็มาฝันเลยอัน
บ่อืม
อืม
ฝันจังซี่มันเป็นแล้วข้อยเห็นงูคือกันอันแล่นผ่านหน้าจังซี่บ่ได้ฝันเด้
อืม ค่ะ
แล่นผ่านหน้าจังซี่ก็เป็น7447แล้วได้ข้อยน่ะเออ
อืม
มันเป็นจังซั่น
ค่ะให้ว่าเฟ้นฟันเม็ดเดียวเลยเนาะ อืม
สิซื้อ4774 ล่ะ
เขียนให้แม่หน่อยลูก
7227เท่านั้นล่ะ
อืม
ว่าสิซื้อ้
โอ ก็สิซื้อซ้ำนี้เลยเนาะแม่เนาะซื้อหน่อยๆแข็งๆกินเข้มๆเลยเนาะบ่ต้อง
จูงอ่ะ ยาย เอายายนี่คือจูงอ้าวคือบ่ขี่โอ้ยขี่บ่เป็นล่ะว่าเนาะ
อืม อืม
เอาขี่บ่เป็นก็จูงเอาเนาะเพราะว่าโอ้ย
อืม อืม
ว่านะ
ค่ะ
มันจะเป็น7บ่ก็เลยว่า
อืม
7447บ่มันยิ่งกับบ่ทันเฒ่าเนาะก็ซ้ำกันนี่ล่ะ
ค่ะ อืม
นั่นล่ะ ก็เลยจูงไป
แต่ว่าคันฝันลักษณะนี้คือว่าเป็นตัวนี้ทันทีเลย บ่เป็นตัวอื่นไปบ่ได้
เป็น 7 เท่า
อืม
เจ็ดแท้มันบ่
เลขก็มาหากับ7เลขหนังสือก็ได้
อืม เลขหนังสือก็มาหากับเจ็ด
บางหันมันมาอหย่างล่ะ มา1กับ8มันก็มา8
ค่ะ
9
มา89
บาดนี้มาหากับ7
มาห้ากับเจ็ด
นั่นแหละ
อาจสิเป็น74ว่าเท่าไป
เฮ้ยก็7
เจ็ดคือเก่า
74 72นั่นแหละชื่อนี่ล่ะ
อาๆ
นั่นเออคือบ่เว้าคือกันแท้เนาะบ่
เออ
อ้อย
เออ
อ้าวคือฝัน
อยู่ใกล้กันเนาะ
ๆอาๆ เออ
อ้าวคือมาฝันจากเถื่อเนาะบัดนี้คือมาฝันก็เลยว่านะ
เจ้
ค่ะ
เห็นแต่แม่ใหญ่นี่เราฝันว่า
อืม
แล้วก็น้ำแล้วก็ซื้อจีแม่นบ่ตัว
เอาก็ยังว่ามาอยู่นี่ฝัน
ค่ะ
จอได้นี่
ค่ะ
จอ
จอก็เจ็ดมาแล้วติ
<laughs> นั่นล่ะ
จอเจ็ดคือจอจัน
กับ พวนพาไปเอาปลากับแม่นอัน
อ่า
ยายอันเมียบักทองดีบัดนี้ก็
เมียต้องดีก็
อา
ยังหนุ่มอยู่ได้มันก็ได้
อาๆ
ซื้อจิกว่าซั่นซื้อ
ได้ลูกเดียวนะ
อือ
นั่นล่ะ
จิกซื้อจิก
นั่นล่ะ มันก็สิเป็น7447หรือ7227เราก็ซื้อไว้หั่นล่ะ
อืม
เขามาบอก
โอ้
อันสองคนหว่า
คักอยู่เด้เขาว่าอันนี้แม่
อืม
ข่อยก็ห้ามมันเป็นอันข่อยกับอันยายอันแดงนี่เป็นสองคนก็สิเป็น 72 สินะ
ข้อยได้ยินว่าเจ้าอยากได้เลขเด้ข้อยให้เจ้าแล้วเจ้าคือบ่เอา
อืม
ข่อยว่าจะซื้อ72กับ74นี่ล่ะข่อยว่าจะ
มันว่า อือ
อ๋อก็
ซื้อ
เขาว่าเขาอัน
ก็สิซื้อ
สิบอกเลขเขานั่นล่ะ
ค่ะ
ความฝันน่ะ
อืม
ไปแม่บ่ได้ก็บ่เอาละปลามาเมียข้อยให้เจ้าแล้วมันวาจั่งสิแหม
นั่น เราฝัน
อืม
ก็เลยเป็นโอ้ยมีแต่น้ำดินทรายอีหล่าบ่เอาล่ะซั่นดอก
อืม
ข้อยให้เจ้าแล้วล่ะแม่มาเมียมันว่านี่แหม
จ้ะอืมแสดงว่าเลขน่ะเข้าแล้วเนาะ
สิได้ แล้วนะเขาให้แล้ว
ถ้าจั่งซั้นคือว่าเขาให้
เขาก็อยู่นี่ล่ะผัวกับเมียเขา
อืม
หยอกคนน้อยเฮาน่ะแม่นบ่
อืม
เห็นบ่
เห็น
เออ
อืม
นั่นแหละมันคนสูงๆขี่มักเหลืองดอกบักอันนี้นะ
นั่น ผัวมันสูงแต่ว่าเมียอยากเตี้ยเตี้ย
แต่เมียเตี้ยนะ
แม่นบ่
แม่นแม่น
เพียงบานี่แหละ
ฮะ
อยู่หั้น
บ่
นั่งเล่นโทรศัพท์เฉย
น่ะ
อ้าวเพิ่นมีฮอดโทรศัพท์พู้นติฮ้วยมาเว้าคือบู้แท้
<laughs>
ผีหลอกใส่โทรศัพท์พุ่นน่ะบาดโธ่
เอ้ย
สุดยอดเลย
สิว่า
ผู้ใดไปด่าให้เขาเจ้าบุนี่
บ่ผู้ใดไปท่านให้เนาะ
เอ้ยก็สิลูกเต้าเพิ่นน่ะนะ
บ่แต่เพิ่นท่านได้ตายนี่เพิ่นมีโทรศัพท์ใส่บ่
มันก็มีแหละนะ
โอ้แสดงว่าของเก่าเพิ่นที่ซั่น
เออก็มี
โอ้แสดงว่าน้องนัดเว้าถูกตัวซั่นนี่
นั่งเล่นโทรศัพท์นั่งขัดสมาธิเคลียร์เล่นโทรศัพท์อยู่
โอ้ยก็ตายวังปีแล้ว
บ่โอ้เพิ่นโทรแต่ตายบางปีที่แล้ว
หั้นแหล้ว
บ่ไปบ่มาแม่นบ่
เมียก็นั่งข้างข้างเมียก็นั่งข้างข้างผัว
เมียเพิ่น
อย่านั่งใกล้กันเลยเด้ออีสาเด้อ
<laughs> นี่แล้วเฮ็ดหยังให้แม่เบิ่งก็เอาผ้าขอมหัวแหน่แม่ว่า
เออ เออ เออ
จะมาเฮ็ดให้แม่เบิ่งหลายเอาผ้าขอมหัวแหน่กูอยากอายสูพะนะ
อ้าว
เขาก็เลี้ยวผ้ามาตุ่ม
อืม
เฮ็ดกันแล้วจังใดจังวะ เอาน้ำมาให้แม่สิล้างหำพะนะโว้ยมึงอย่ามาใส่กูเด้อว่าซั่นดอก
อ่า
อีจิกซื้อมันซื้ออีจิก
อืม
ตัวจ่อเด้
อ่า
มันก็บอกว่าซื้อพุ่นล่ะ
7472 มันก็ซื้อโลดตอนนั้น
ซื้อ 472เลยสามตัวเอาใส่สามตัวน้ำสูเขาเลย
เออเอาโลดเอาโลด ข้อยก็ว่าจะซื้อเท่านี้เด้
472 อืม
จะไปซื้อหลายตัวแฮ่งหลายไปเด้
อืม472เด้อพี่น้องเด้อ
ข้อยก็มัก
กลับไป
นี่ล่ะ
472
เออกลับไปกลับมาเอาเนาะ
อ้าวกลับเอา
เขาว่าใกล้
472
กลับเอาเอ็ดหกประตู
ใกล้มื้อกัน
ค่ะอืม
หกประตู
เออ คันอีแม่ปึกอันอี
หายายแดงคือจูงเอาอันมอเตอร์ไซค์ตัวก็ยังบ่ฝันจักเทื่อเนาะ
อืม
งวดใดก็บ่ฝันว่าเลขออกก็บ่ฝันนะ
ค่ะ
ตะกี้ข้อยฝันดีแต่ได้
เขาว่าเขาสิมาให้อยู่ดอก
นี่ข้อยบ่ฝัน
เลขเพิ่นก็ยังว่า4774ก็มีอยู่เดะล่ะว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
อ๋อติ
นั่งเล่นโทรศัพท์เฉยเลย
คันสามตัวก็ได้742พู้นน่ะ
นั่นจังซั่นแหละ
เออแสดงว่าเขากันยืนพนัน
อือ
เออยืนยันจากนัดจิตสัมผัสแล้วเด้อบัดนี้เหลียวเห็นอยู่หั่นสองผัวเมียนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หั่น
นั่งเล่นโทรศัพท์คุยกันอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มอยู่ในห้อง
บ่ไปทางใด
ก็อยู่หั้นแหล้ว
แต่ว่าเลข
อืม
แต่พ่อหยอกแต่หลานเนาะ
มาอัน เลขอันไทบ้านคำจวงนี่
อืม
อืม
มันติดคู่งวดเด้ติดคู่งวดมาคู่งวด3
อืม ค่ะ
ปี 4 ปีบ่พลาดจักเทื่อ
แม่นบ่แม่อยู่ไสเพิ่นอยู่ไส
นี่อยู่บ้านคำจวงนี่คอยโทรเอาน้ำเหล้าคู่เทื่อบ้านนี้มา2
เพิ่น บ่
กับ 0เดี๋ยวนี้
อืมมาสองกับศูนย์
บางหัน บางหันมา 7 กับ
นั่น
9บัดนี้ก็แล้วมา 7 กับ
อืม
9อีกมันยังบ่หนีนะสองเทื่อมา
อืม อืม
บัดนี้ผัดมาเป็นหลักร้อยบัดนี้งวดบางหันเนาะ
ค่ะ อ่าๆอืม
บัด9ผัดมาเป็นหลักหน่วยบัดมันเลยเป็น 8 9 7 8 9นะ
เออ
หากรน่ะผัดออกอีหยังล่ะ70น่ะนะมันออกนะผัดยังอีก7
อืม จ้ะ
กับ 9บัดนี้
ค่ะ
ก็เลยมา789บัดนี้กด 9อยู่ข้างท่านี่เป็นเลขบนบัดนี้
อืม ค่ะ
มันออกทางหน้าน่ะมันจะเป็นแต่เลขล่างนะ
ค่ะอืม
ว่า บัดนี้มันมา2มา2 กับ 0 เราให้น่ะนะสองโต
ค่ะ งวดนี้เนาะ เด่นที่สองกับศูนย์
2 กับ 0อย่างว่าเข้าเด้อแต่เบิ่งมันสิเป็นล่างหรือสิเป็นบนน่ะนะ
ค่ะ โอ้ เอาเด่นไว้ให้หน่อยสุ
เฮาก็คูณไว้นะ เข้า
อืม
บางหันมันมาข้างทั้งพี่ข้างทั้ง0พี่เก้านะ
อืม
มันมา7 กับ
อืมอืม
9นะ
อืม
เราเฮ็ดนั่น
ไปโตหลาย
อืม อืม
เปียง
เปียง
มันสิสองโตนะเฮาก็จับใส่
ให้ฮอดมื้อก่อนแหน่
เออเอาไปพิจ
กันเอา คอยละมัก72ว่าซั่นนะ
อืม
วงกลมที่เกต
274มันจะกะสิเป็นได้
เออวงกลมนี่น้ำเนี่ย72อืม
นั่นแหละ
อืมวงกลมอืม
ยังว่าเข้าคู่งวดได้บ่พลาดจักงวดยังว่า
ป้าฝันแม่นอืมอืม
บาดนี้เล่าว่า โอ้ยสิเซาเฮ็ดซะดอกมันบ่ถืกจักเทื่อเจ้าของ เขาเลยถืกผู้ละแสนสองแสนเขาสามโตใส่แหมของเรา
อืม โอ้ของเรา
หลักสิบหลักหน่วยแหม
ค่ะอืม
เรา กลับเอาจังซี่แหม
จ้ะอืม
บางหันมันมีมันหลักหน่วย มันมีเก้าแม่นบ่ของเรามีเก้าได้บางหันหลักหน่วย
ค่ะ อ๋อ
9 0 1 2 3 4ละหลักหน่วยได้นี่บาดนี้หลักสิบได้บัดนี้5
อืม ค่ะ
6 7 8 9 0น่ะนะ
อืม
เราก็ว่าเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
หลักสิบ
อืม
หลักหน่วยสินะเฮาก็กลับเอาสินะ
จ้ะ
มันก็เลยอันนั้นคอยบ่เห็นหุงซื่อๆคอยจะไปลอกตาคอยจะเห็นหุงเลขนี่น่ะ
อืม เออ ค่ะโอ้
นั่นล่ะ
ค่ะนี่เนาะแม่เนาะค่ะคือ
นั่นล่ะ
ถ้าฝันมาจั่งซี้นี่บ่พลาด7กับ 4ค่ะแล้วก็72
บ่ 2 กับ0บ่พลาดเด้
สิ เออ ค่ะ
ของลาวนั่นเฮ็ดเราเฮ็ดเอาเนาะจักสูตรอีหยังแล้วเขา
ค่ะ ค่ะเอาจั่งใดก็พิจารณาช่วยกันเนาะค่ะ
เฮาก็จัก มันสิมาบนหรือสิมาล่างเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
2นี่
อืม
มันบ่มา0ก็มา2เราต้องติดได้2โตหั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ
อืม
0ก็สิ0หยัง
ค่ะ เอาวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆฝาก FC เนาะค่ะ
ก็อยากทำบุญทำหยังไปเนาะเฮา
ค่ะอ๋อขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่คุณยายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ